เอาละค่ะทุกท่านคะขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานสงกรานต์ Festival Summer Water Splash นะณศูนย์การค้า Terminal Twenty One Pattaya และแน่นอนนะคะช่วงนี้นะคะเป็นช่วงของมินิคอนเสิร์ตของวง Hermes ค่ะสำหรับใครที่รอคอยอยู่บอกเลยนะคะว่าตอนนี้เตรียมโทรศัพท์มือถือไม่ว่าจะเป็น memory แบตเตอรี่ของท่านให้พร้อมค่ะเพราะว่าตลอดนะคะในช่วงของเวลา สี่สิบ นาทีนี้ทุกท่านจะเต็มอิ่มค่ะไปกับสนุกสนานกับมินิคอนเสิร์ตของเรานั่นเองแต่ก่อนอื่นเลยทุกท่านคะถ้าท่านใดพลาดกิจกรรมนี้ไปก็สามารถกลับติดตามค่ะภาพกิจกรรม
อยู่ห้างเทอร์มินอล Pattaya นะครับ
วิดีโอค่ะ
มากินก๋วยเตี๋ยวเนื้อแล้วก็เดินเดิน ย่อยเที่ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสักหกโมงกว่าให้กลับระยอง ซื้อ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยมาก ไม่แพงด้วย หกสิบบาทให้เยอะเลยไปกรุงเทพร้อยนึงอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงยี่สิบ
อ๋อมีขายของด้วย
กิจกรรมนะคะ
ไปดูข้างล่างดีกว่า ข้างล่างของกินเยอะกว่านี้
ภายในศูนย์การค้าชั้น จี แทนที่ตรงนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะออกมาด้านนอกของเราค่ะกับลานดินของศูนย์การค้า Terminal Twenty One Pattaya ค่ะซึ่งเรายังมีนะคะกิจกรรมค่ะกับโซนน้ำนะคะที่เราจะให้ทุกท่านนะคะไปสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นนะคะสไลเดอร์นะคะรวมถึงปาร์ตี้โฟมนะคะและก็ยังมีนะคะกิจกรรมด้านหลังตรงนี้
อ๋อค่ะ
นะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดอย่างที่บอกไปแล้วเบื้องต้นนะคะว่าติดตามข่าวสารกันได้และเรายังมีนะคะกับมินิคอนเสิร์ตอีกหลากหลายวงค่ะไม่ว่าจะเป็นพิกซี่นะคะไลเคิลโทมัสนะคะแล้วก็วอนแอนดอนนั่นเองเอาแหละใครไม่อยากพลาดนะคะบอกเลยว่าในช่วงนี้ทุกท่านจะได้สนุกสนานกับกิจกรรมของเราตลอดทั้งวันเลยไม่ว่าจะเป็นวันไหลพัทยา
ขายการ์ตูนด้วย
สิบเก้า เมษายนนี้นะคะเต็มอิ่มกันเลยนะคะทั้งด้านในและด้านนอกท่านใดอยากจะร่วมกิจกรรมกับเราค่ะก็อย่าลืมนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมด้านนอกที่เป็นโซนสวนน้ำหรือด้านในนะคะให้มาสนุกสนานกับคีบขนมเพียงแค่ซื้อสินค้าภายในศูนย์การค้าของเราและมีใบเสร็จตั้งแต่ ห้าร้อย บาทเป็นต้นไปเก็บใบเสร็จเอาไว้นะคะและนำมาแลกกิจกรรมกับเราได้ซึ่งหนึ่งท่านสามารถแลกกิจกรรมได้สูงสุดถึงสองสิทธิ์นั่นเองล่ะค่ะเอาล่ะเป็นเชื่อว่าทุกท่านตอนนี้พร้อมไหมคะ พร้อมไหม โอ้โห ถ้าพร้อมนะคะเดี๋ยวอดใจรออีกสักครู่นะคะ
ต่อ
หลายท่านนะคะถ้าเกิดพร้อมก็อย่าลืมนะคะอันดับแรกเข้าไปกดไลค์กดแชร์ค่ะกับกิจกรรมดีๆภายในศูนย์การค้า Terminal Twenty One Pattaya ที่แฟนเพจกันด้วยเพื่อเพื่อนๆนะคะใครที่พลาดวันนี้ไปจะได้ติดตามข่าวสารกันได้เอาล่ะวันนี้นะคะหลายคนนะคะก็มาชมวง
ข้าวเหนียวมะม่วง
Hermes วันนี้อยากฟังเพลงอะไรกันบ้างคะไหนอยากฟังเพลงอะไรกันบ้างบอกกันได้ไหม การละครั้งหนึ่งบนโโลกไหน และคิดว่าวันนี้จะได้ฟังเพลงอะไรกันดี โอ้โห บอกเลยนะว่า สี่สิบ นาที ตรงนี้ทุกท่านจะได้อิ่มเอมนะคะกับมินิคอนเสิร์ตของวง Curtis นะคะอย่าลืมนะคะ อย่างที่บอกกันไปย้ำกันอีกครั้งนะคะว่าเข้าไปกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจของเราด้วย แต่ถ้าเกิดในระหว่างนี้นะคะทุกท่านอยากจะสนุกสนานหรือว่ารับประทานอาหารค่ะ ภายในงานของเรานะคะเราก็ยังมีสินค้ามาจัดจำหน่ายค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินรวมถึงนะคะยังมีของใช้ของฝากอีกมากมายอ่ะเราเชื่อว่าตอนนี้ทุกคนพร้อมไม่พร้อมขอเสียงดังๆหน่อยแล้ว
อืม ลูกชิ้นเนื้อ ร้านนี้อร่อย
ดังๆให้กับวง
ก็ตัง อืม ปูสามเรือสามรามอร่อยกินหลายรอบแล้วเนี่ย อืม โอเคลูกชิ้นลองดู ขนมเบื้อง โอ้ห้าชิ้นหกสิบบาท อืม ขนมเบื้องน่ากินห้าชิ้นห้าชิ้นหกสิบบาท